น่ารักค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะอีกท่านหนึ่งค่ะ ให้เกียรติเดินทางมาแสดงความยินดีในวันนี้นะคะ พี่หนิงค่ะ ค่ะไหนได้ภาพไม่ชัดบอกได้นะคะ ยกมือเลยค่ะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ ค่ะ สวยจริงๆนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ
หารายได้เข้าสู่ครอบครัวของเกตและทีมงานของครอบครัวนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่วันดีวันหนึ่งที่เกตได้ประสบความสำเร็จนะครับ เปิดธุรกิจร้านก็เป็นผู้ที่ สนิทกับเกตนะครับ แล้วก็มาร่วมยินดี
เป็นเพื่อนใหม่ๆเลย ก็ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ถือว่าเป็นที่ชุมชน และอยู่โดยเฉพาะไม่มีอเมซอนนี้ผมก็จะไม่แวะ ผมจะแวะปั๊มน้ำมันที่มีอเมซอนเท่านั้น แล้วก็
ทางธุรกิจขึ้นไปเรื่อยๆ ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่พยายามผลักดันให้เกต
ครับและชาวบางละมุงทุกคนนะครับช่วยกันอุดหนุนครับร้านนี้ดีแน่นอนครับอร่อยครับ นะครับเฮงๆรวยๆครับผมไป
ธุรกิจหนึ่งซึ่งไม่ใช่ธุรกิจหลักของคุณเกตเลย จะเห็นว่าทั้งสถานที่ทำเล
มีวันนี้ได้ทำธุรกิจตัวเดียวกันแบบเดียวกัน ก็ เราจะดีไปด้วยกันครับน้องรัก
ที่เมตตาน้องคนนี้มาเสมอเลยนะครับ ทั้ง ก่อนอย่างอื่นเลยอยากจะขอขอบคุณแม่อมพรนะแม่ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยถึงก็ตามแล้วก็ทุกคนก็ตามนะครับ
และขอแสดงความยินดีค่ะ Grand Opening อย่างเป็นทางการคาเฟ่อเมซอนสาขาโพธิ สารพัทยาค่ะ ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ปลัดกล่าวอวยพรนะคะ แสดงความยินดีเนื่องในวันเปิดร้านอย่างเป็นทางการวันนี้นะคะ คาเฟ่อเมซอนสาขาพัทยา